สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ดุ่ยภรัญ งวดวันที่ 16 กันยายน ให้เลขชุด 3 ตัว 795 790 872 ชุด 2 ตัว 95 90 72 เลขประทัดไอ้ไข่งวดวันที่ 16 กันยายน ให้เลขเด่น 2 6 4 5 9 ในงวดวันที่ 1 กันยายน เลขเด่น 0 เข้าหลัก 10 บน นำเลขเด่นเลขประทัดไอ้ไข่จัดเป็นชุด 2 ตัว 24 25 26 29 45 46 49 56 59 69 เลข 8 ทิศพิชิตความจน งวดวันที่ 16 กันยายน ให้เลขเด่น 2 7 เลขชุด 2 ตัว 2070 2171 2373 2474 2575 2676 2878 2979
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ